จังหวัดลพบุรีประชุมด่วนเตรียมการต้อนรับนายกรัฐมนตรีที่จะเดินทางเปิดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์ประจำปี 2567 ในวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2567 นี้ เมื่อวันที่ 4 มกราคม 2567 เวลา 13:30 น.ที่ห้องประชุมทานตะวันชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดลพบุรี นายอำพล อังคภากุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานการประชุมเตรียมการต้อนรับนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังที่จะเดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์ประจำปี 2567 ระหว่างวันที่ 9 ถึง 18 กุมภาพันธ์ 2567 พร้อมคณะรัฐมนตรีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ที่มาร่วมพิธี โดยมีคณะรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีทหารตำรวจส่วนราชการคณะกรรมการการจัดงานภาคส่วนต่างๆ เข้าร่วมประชุม ด้วยจังหวัดลพบุรีได้กำหนดจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์ปี 2567 ระหว่างวันศุกร์ที่ 9 ถึงวันอาทิตย์ที่ 18 กุมภาพันธ์ 2567 รวมระยะเวลา 10 วัน 10 คืน โดยจังหวัดลพบุรีได้กราบเรียนเชิญนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังมาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน ซึ่งมีกำหนดการเปิดงานในวันศุกร์ที่ 9 กุมภาพันธ์ 2567 โดยจะมีคณะรัฐมนตรีที่ติดตามมาด้วยประกอบด้วยนายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม พร้อมด้วยผู้บริหารระดับสูงกระทรวงต่างๆ และคณะ ซึ่งการประชุมในครั้งนี้เป็นการประชุมเพื่อมอบหมายภารกิจให้หน่วยงานราชการต่างๆ เตรียมความพร้อมในทุกด้านเพื่อการต้อนรับนายกรัฐมนตรีและคณะในวันเปิดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์ประจำปี 2567 ทั้งนี้ที่ประชุมได้กำหนดให้มีการประชุมติดตามความคืบหน้าการดำเนินงานของหน่วยงานต่างๆ อีกครั้งในวันที่ 25 มกราคม 2567 นี้ข้อมูลข่าวเอกสิทธิ์หมวดทองบรรณาธิการข่าวสื่อวรือรัตน์ทีวีทวัฒน์ศรีทับทิมศูนย์ข่าวสื่อรัฐทีวีเพชรบูรณ์ รายงาน